นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวสารเนี่ยตอนนี้มันหลั่งไหลกันมาทุกทิศทุกทางนะครับบรรดาสสบรรดาแกนนำพักร่วมรัฐบาลทยอยเดินทางมาที่อาคารรัฐสภาเพื่อทำการถแถลงข่าวประกาศจุดยืนทีละพักทีละพักทีละพักไอท้ที่น่าน่าเป็นห่วง ไม่แพ้เรื่องของนายมุ่งรีคนใหม่ก็คือโครงการดิจิตอลบอลเน็ตถึงขนดาดที่ชาวเน็ตนี่ยเขาบอกว่าแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนมาเป็นทางใครทางมันนะมันจะจบไปแล้วหรือไม่ไหนช่วยอัปเดตหน่อยสิอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะฮะผมจะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดท,ดทั้งหมดทั้งมวลให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ที่อาคารรัฐสภาเนเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามีบางมี คลิปเสียงเหตุการณ์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะได้ดูกันด้วยจะได้ไม่คือตอนนี้เวลาดูข่าวนะครับคนนี้ก็บอกว่าข่าวสายนี้นะข่าววงในข่าววงนอกข่าววงข้างข่าววงหลังข่าววงกลางข่าววงบนข่าววงล่างอะไรไม่รู้นะข่าวหลายมิติเหลือเกินนะครับมันมันทำให้ฟุ้งซ่านผมใช้คํานี้แล้วกันมันทําให้ฟุ้งซ่าน ทีนี้เราต้องลำดับแบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมครับว่ามติของตุลาการสามรับนูนเนี่ยมันวิเคราะห์กันได้หมด5ต่อสฉิวเฉียดมากถามว่ามันมีคำอธิบายไหมเรื่องของการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็มีคำอธิบายนะเพราะคุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐธรรมนูญปี60เนี่ยที่คอสชอที่ยุคคสชอเอางี้แล้วกันเขาดำเนินการขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ คือบอกว่าเอาไว้ปราบโกงนะใช้คำนี้เขาการันตีแบบนี้เพราะฉะนั้นใครจะมาารุงตำแหน่งนักการเมืองรัฐมนตรีเนี่ยต้องต้อง,องความดีต้องเป็นที่ประจักษ์นะต้องเป็นที่ซื่อสัตว์สุจริตทีนี้พอไปตรวจสอบแบ็กกราวย้อนหลังของคุณพิชิตชื่นบานสารท่านก็บอกชัดว่าน้ำตรีจะอ้างข้อกฎหมายอ้างว่า,าระยะเวลาหรืออ้างว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจ ศาลบอกว่าอ้างกันไม่ได้เพราะเรื่องของความซื่อสัตย์ความดีเรื่องแบบนี้มันเป็นวิถีของปุถุชนธรรมดาทั่วไปศาลก็เลยตัดสินศาลก็ลตัดสินแต่นี่การตัดสินของศาลเนี่ยมันสูสีไงห้าต่อสี่หากปากกาเสียนพลิกล็อกกันทั้งบ้านทั้งเมืองส่วนมันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรก็วิจารณ์กันไปได้แบบไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดขึ้นอยู่แต่จะจินตนาการกันไปพอทึ่องออกไหมฮะ ถ้าจะตัดถ้าจะถ้าจะวิจารณ์คําตัดสินของศาลนะก็วิจารณกันไปเลยเออมันไม่มีที่สิ้นสุดแหละอยู่ที่จินตนาการของใครของมันแต่มันมันหาคําตอบไม่ได้หรอกนะแต่หลังจากเกิดเรื่องขึ้นมันเกิดภาวะสุญญากาศสิครับไม่ได้นะครับพักร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คือนายกต้องพ้นคอรมอก็ต้องพ้นทั้งคณะนะครับเพราะนั้นรัฐบาลรัฐบาลเสียศูนย์ไง แต่หลังจากเสียศูนย์เนี่ยตั้งหลักเร็วไหมเนี่ยตอนแรกรัฐบาลเป็นแบบนี้คุณผู้ชมพักร่วมนะก่อนสามนูนตัดสินนะพอสารรับนูนตัดสินปุ๊บนี้เลยนะเป๋ออาเงี้ยเอาเป๋อย่างเงี้ยเป๋เสร็จปุ๊บนะแต่ภายในระยะเวลาประมาณสองสามชั่วโมงตั้งเลยครับตั้งเลยมันตั้งจากไหนจากนี่ครับตั้งจากนี่ครับ นะฮะดูนะครับนี่คุณผู้ชมดูครับนี่ครอันนี้คือบ้านเลยครับบ้านจันสองล่าครับบรรดาแกนนำพักร่วมรัฐบาลต่างพร้อมใจกันเดินทางไปที่บ้านจันสองล่าไปทำไมล่ะครับนะคุณผู้ชมคิดว่าไปทำไมอืมเรื่องแบบนี้นะฮะ คุณผู้ชมคิดว่าไปทำไมอ่ะเดี๋ยแป๊บนะครับโอเคนะคุณผู้ชมคิดว่าหลังจากศาลตัดสินเสร็จปุ๊บบรรดาแกนนำพักร่วมรัฐบาลพรกเพืพ่อไทยเดินทางไปที่บ้านจันสองล่าคุณนักสินก็นอยู่ที่นั่นน่ะนะก็ไปทำไมปรากฏว่าเช้าวันนี้นักข่าวไปสอบถามคุณ ภูมิธรรมเวชยชัยเนี่คุณภูมิธรรมนะรักษาการนายกรัฐมนตรีบอกว่าบรรดาแกนนำพักร่วมอาจจะคิดถึงก็เลยไปเจอกันไม่เห็นมีปัญหาอะไรคนคิดถึงกันเพราะตนเองก็ยังไปเยี่ยมบ้านท่านบ่อยๆเวลาคิดถึงซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดได้อย่าไปจินตนาการเยอะเอาความเป็นจริงจะดีกว่าอ่าอืม เอาความเป็นจริงจะดีกว่าเห็นไหคุณผู้ชมนี่คือคําตอบของของคุณภูมิธรรมนะบอกว่าคิดถึงกันเฉยโอ้โหคิดถึงจังหวะเวลาที่แบบว่าพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินนะครับนี่คือการตอบคําถามแนวของนักการเมืองอย่างชัดเจนเห็นไหมพอรัฐบาลเสียศูนย์ปุ๊บไปกันที่บ้านจันทร์สองล่าหลังจากนั้นทุกอย่างชัดเจนเลยครับข่าวสารถูกปล่อยออกมาตั้งแต่คืนนั้น ว่าคุณชัยเกษมคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเอาละฮะก็คือพักร่วมอ่ะพักร่วมคืออันดับแรกก่อนมันต้องมันต้องคุยกับพักร่วมเพราะว่าพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพักเดียวไม่ได้คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเป็นรัฐบาลพักเดียวไม่ได้มีเสียงอยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดเท่านั้นอ่ะจริงๆน้อยกว่าพักเอไ้นะพักเก้าไกลเดิมหรือว่าพักประชาชนสันนิษฐาไปทีนี้พอปุ๊บต้องเอาแกนนำพักร่วมมาคุย พอคุยเสร็จปุ๊บชื่อของคุณชัยกเกษมก็ออกมามันก็แบเบอร์ออกมาแล้วก็มีภาพของคุณชัยกเกษมวันนี้นักข่าวไปสอบถามคุณภูมิธรรมนะบอกว่าเฮ้ยคุณชัยกเกษมป่วยไหมเหรอแกก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ดูแลสุขภาพดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว,ลวตีกอล์ฟอยู่เลยเห็นไหมสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลยันข่าวตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะก็ยืนยันว่าเป็นคุณชัยกเกษมแหละแต่พอดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยเอา้าข่าวเปลี่ยนอีก ปลี่ยนในสองกระแสกระแสแรกบอกว่าเฮ้ยคุณอนุทินว่ะคุณอนุทินดีว่ะไม่ยอมคุณอนุทินจะต้องขอเป็นนายกรัฐมนตรีฟังผมดีนะคุณอนุทินจะเอาแล้วบรรดาสอสอสอส,อสอของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะอยากได้อุงอิงมีสอสอเพื่อไทยจำนวนหนึ่งปันปวนครับอยากได้อุงอิงนะนี่คุณผู้ชมเอานะครับมาดูภาพพร้อมๆกันนะ ท่านผู้ชมดูนะอ่ผมให้ดูนะจะได้เข้าใจตรงกันเลยนี่นี่สภาสสเพื่อไทยประชุมเลยนะเรียกประชุมพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยช่วงสายเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเห็นไหมครับประชุมพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นไหมนี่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 ประชุมกันเพื่อต้องการ คือต้องเป็นเอกภาพเอามาคุยแต่มันดันมีรายงานเข้ามาว่าสอสอเพื่อไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับอยากอยากดันอุ้งอิงนะไม่รู้ว่าอยากดันจริงๆหรือเป็นลักษณะของการต่อรองอ่านะเพราะตอนนี้เนี่ยอำนาจอยู่ในมือใครฮะโหวตนายกเนะี่ยสสสอครับอำนาจอยู่ในมือสอสอบางครั้งมันก็ต้องออกอาการบ้างอะนะนะไม่ใช่ว่าเขาเคาะชื่อมาไงก็เออ,อ,อหอหมบกตามนั้น ก็ต้องออกลูกออง้องแงงบ้างนะเผื่อที่จะมีลักษณะของการต่อรองผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่าเห็นไหมคคือมันไม่ได้หรอกถ้าเาขาเคาะกันมาแล้วอ่ะส่วนที่เขาบอกว่าเอ,อเลยนนะคุณอนุทินใช่ไหมไม่หรอกคุณอนุทินก็จบเลยคุณอนุทินก็ไม่รอช้าเพราะข่าวมันสะพัดอ่ะข่าวมันวิพกันไปเยอะอ่ะคุณอนุทินก็เลยรีบแถลงเลยครับผมให้ฟังกันนะนะคุณผู้ชมดูนะเราดูข่าวแบบ สดๆแล้วก็มีของด้วยเพราะว่าเรามีทีมข่าวนะเดี๋ยวคู่จงฟังนะผมเปิดให้ฟังเลยผมก็นั่งดูตั้งแต่เช้าแ้้ะอ้าวหายไปไหนแป๊บนะครับดูคุณอนุทินแถลงเลยจะจบจบปะอุ่นสีหรือทีท่ทเด็ในลพบเจ้ไทยให้เป็นนายกรรตรอครับพระคุณเจไทยในฐานะพรรับ ยินดีเสนับสนอบุคคลในบัญนีรายชื่อนายกมนตรีอแุญาติเด่นนายกกองรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกมนตรีท่านต่อไปซึ่งจะเป็นสิ่งที่ของรรคเพื่อไทยที่จะเสนอบุคคลที่พรรคเพื่อไทยเห็นว่ามีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนอ่าเห็นไหมครับุกผู้ชมคือคือคุณอนุทินก็มาเลย นี่ตื่นเช้าเลยนะครับเนี่ยแกมาแต่เช้าเลยเพื่อต้องมาแถลงข่าวที่สภาแล้วคุณอนุทินทแถลงนะครับไม่ให้สัมภาษณ์นะครับแกมีเอกสารมาเลยอ่านเลยแล้วก็อ่านจบแล้วก็ไปเลยชัดเจนหนักแน่นไหมล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนแคนดิเดตจากเพื่อไทยเพื่อไทยก็ร้อยสี่สิบเอ็ดภูมิใจไทยเจ็ดสิบสองพรรคนี้ก็ปาไปเท่าไหร่ละ 200 2 0อ2สองแล้วอ่ะถูกไหมสอง้ยเจ็ดบวกกับเอ้ย140บวกกับ70 210ละอ่า210ร้อยสิบเห็นไหมก็มีพักก็คงไม่ไปไหนอ่ะพักพลังประชารัฐพักเอ่อภูมิไอ้รวมไทยสร้างชาติหรืออะไรเงี้ยนะครับฮัลโหเราดูข่าวตามนี้ก็จบแล้วครับ ดูคุณผู้ชมดูแอคชั่นด้วยนะคุณผู้ชมดูหน้าคุณนุทินเนี่ยแกซีเรียสนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับแถลงเลยเพราะจะโวตวันพรุ่งนี้คือวันนี้ต้องจบอะคือพูดง่ายๆมันเหมือนกับดีลอะที่ไปคุยกันเนี่ยดีลที่ไปคุยกันเนี่ยมันมันแน่นอะมันคุยกันชัดอะส่วนข่าวที่ปล่อยออกมามันก็ปล่อยไปงั้นนะครับ ผมว่านะในมุมมองผมนะเพราะว่าคุณผู้ชมวันนี้ไม่ต้องรอเลยนะครับเมื่อวานก็ไม่ต้องรอสารรัฐมนูลตัดสินเสร็จประมาณ4ี่โมงไม่เกินนั้แหละครับนะปรากฏว่าช่วงห้าหกโมงแกนนำพักร่วมเดินทางไปที่บ้านจันทร์สองล่าอย่างพร้อมเพรียงคุณภูมิธรรมบอกว่าเขาไปเพราะว่าคิดถึงแต่ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็ดูออกว่าเขาไปทำไมไปกันอย่างพร้อมเพรียง หลังจากนั้นหัวค่ําก็ออกมาแล้วก็ปล่อยชื่อของคุณชัยกเกษมออกมาทันทีนะพอได้พักผ่อนกันตอนสี่ห้าทุ่มกลับบ้านนอนตื่นเช้ามาสอสอพักเพื่อไทยบรรดาแกนนำพักรวมรัฐบาลบรีบเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาแถลงข่าวประชุมทุกอย่างอย่างพร้อมเพรียงเหมือนเป็นสเต็ปเลยอะเหมือนเป็นสเต็ป เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณอนุทินก็ถแถลงชัดแล้วใช่ไหมครับว่าว่าแกพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยก็หมายความว่า70เสียงของพรรคภูมิใจไทยโหวตให้กับเพื่อไทยแน่นอนทีนี้ก็อยู่กับว่าเพื่อไทยจะไปตกลงกันแบบไหนว่าจะเสนอใครมันก็มีข่าวว่าสสอ,อยากเสนออุ้งอิงสสจํานวนหนึ่งนะครับแต่สําหรับผมที่ติดตามข่าวการเมืองมานะครับไม่มีหรอกครับ คือถ้าขขางบนเขาเคาะมายังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะนะส่วนสสอ,อาจจะมีเสียงสะท้อนตัวเองบ้างก็เป็นสิทธิ์เพราะคนโบตนายกเป็นเอกสิทธิ์สสนะครับเอาตามรับนูนเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์สสนะเอกสิทธิ์สสตามรับนูนแต่การเมืองไทยที่ผ่านมาก็รู้กันดีอะครับว่ามันไม่เกี่ยวกับเอกสิทธิ์แล้วแหละนะส่วนสสพรรคเพื่อไทยจํานวนหนึ่งถ้าจะออกลูกแบบว่าง,ง,ง้องแง้งก็อาจจะมองไปในเรื่องของ การต่อรองการขออะไรหน่อยอะขอผลประโยชน์อน่ะนะพอมาถึงจังหวะมันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้างอะ่ะมันก็ต้องมีบ้างอะ่ะตามสไตล์ของนักการเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะนั้นจนถึงนักขณะน,นี้ชื่อของคุณชัยกเกษมก็ยืนยันโอ้ oh, ถ้าเอาอุ้งอิงเอาไปนานแล้วครับคุณผู้ชมนี่มุมมองผมนะถ้าจะเอาอุ้งอิงเอาไปนานแล้วนะ ถ้าจะเอาอุงอ้งอิงเป็นตัวจุดกระสอสิ่งที่คุณอุ้งอิงทําได้ที่พรรคเพื่อไทยทําแล้วเนี่ยนะครับก็คือเอาเป็นตัวจุดกระแสของการเลือกตั้งไง่จุดกระแสของการเลือกตั้งในฐานะตัวแทนของมันเหมือนกับภาพอะภาพของพ่ออะไรแบบเนี้ยนะคุณอุ้งอิงก็ทําหน้าที่ใน้ข,ของตัวเองไปแล้วแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคบริหารจัดการพรรคถ้าจะเอาคุณอุ้งอิงเป็นนายกเนี่ยเป็นไปนานแล้ว แล้วทําไมจะมาเป็นตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยิ่งล่อแหลมมากกว่าตอนแรกซ้้ำไปหรือเปล่าเนี่ยมันก็หวยก็มออกที่คุณชัยกเกษมอยู่นขณะนี้โอเคนะเอาตน,นี้ชัดเจนก่อนทีนี้เรามาดูกันต่อที่เ,เงินดิจิตอลวอลเล็ตคุณผู้ชมฟังข่าวนี้จะตกใจผมเห็นรายงานข่าวนะรายงานข่าวจากผู้สื่อข่าวบอกว่า มีรายงานข่าวแจ้งว่าในการพบปะแกนนำพักร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทสองลากเมื่อวันที่14สิงหาคมที่ผ่านมานั้นนอกจากคุณทักษิณได้แจ้งถึงการสนับสนุนคุณชัยเกษมขึ้นเป็นนายกยังแจ้งหัวหน้าพักร่วมด้วยว่าจะยกเลิกโครงการดิจิจตอนวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเบือธงของพักเพื่อไทยด้วยขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุด,ดิไปก่อน โดยพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการนี้ต่อประชาชนต่อไปเป็นไงย้ำนะตอนนี้ข่าวมันมันฝุ่นตลบอันนี้เป็นรายงานข่าวบอกว่าจะยกเลิกโครงการดิจิทัลบอลเล t อันนี้ข่าวลือนะรายงานข่าวนะเพราะเศรษฐ,ฐกิจไม่ดีโอ้โหฟังแบบนี้ช็อกสิครับเห็นไ,ไหมฮะข่าววิ่งไวโอโหติดตามข่าวอีซี่ยุคนนะฮะยุคนชนข่าวนะคุณผู้ชมอ่อ ได้อัปเดตสถานก,การณ์ล่าสุดแต่มันเป็นรายงานข่าวนะเป็นรายงานข่าวนะไม่รู้ว่าเป็นการปล่อยข่าวออกมาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างหรือเป็นการปล่อยข่าวจากฝ่ายตรงกันข้ามเพื่อเล่นง,งานโจนมตีหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะว่าล่าสุดเราก็ยังเช็คไปที่คุณจุลพันธ์นมรวิวัตรรักษาการวัมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งดูแลโครงการเงินดิจิตอลบอลเล็ต ยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าโครงการแจกเงินหมื่นต่อไปคุณจุลพันธ์ยืนยันว่ายังคงเดินหน้าแต่ผมว่าคุณจุลพันธ์ไม่ใช่คนตัดสินใจหรอกนะคุณจุลพันธ์ไม่ใช่คนตัดสินใจหรอกนะแล้วตอนนี้คุณจุลพันธ์ก็เป็นรักษาการนะมันจะพูดอะไรก็ยากอะเอางนี้นะคุณจุลพันธ์บอกว่าอเหมือนที่คุณเศรษฐาเรียนว่าต้องให้กิจรัฐบาลใหม่ คนไกลรัมนูนบอกว่าเมื่อมีนาย,ยกรัฐมนตรีและคณะมนตรีใหม่ต้องถแถลงนโยบายใหม่พรรคเวื่อไทยมีสส1 4, 4 1คนเมื่อร่วมรัฐบาลต้องเสนอโครงการดิจิตตอนอย่างแน่นอนซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละฝ่ายว่ามีความคิดเห็นอย่างไรฟังแบบนี้หมายความว่าไงครับตอนนี้โครงการเงินดิจิตต้อนวอร์ยุติไปแล้ว,ลวน,นะหยุดไว้ก่อนเอาง่ายๆนะหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนชัดไหมจะได้แจกคันปีนี้หรือเปล่าไม่ชัวนเลยครับ ไม่ชัวรนะคือเอาความจริงมาพูดกันเลยคุณผู้ชมคือตอนนี้นโยบายทุกอย่างหยุดหมดหยุดหมดต้องรอเลือกนายกวันพรุ่งนี้พอเลือกนายกเสร็จปุ๊บก็หาคอรมชุดใหม่เข้ามาพอหาครมอชุดใหม่ก็ต้องประชุมกันก่อนพอประชุมกันเสร็จปุ๊บก็มาถแถลงนโยบายที่สภาอีกรอบหนึ่งว่าจะเอานโยบายไหนอะไรยังไงหนึ่งสองสามสี่นะ แล้วก็ดิจิตอลบอลเลตจะเอาต่อไหมตอนนี้ตอนนี้นะจากอาแอปทางรัฐเนี่ยทางใครทางมันไปก่อนนะครับทางใครทางมันไปก่อนสรุปก็คือดิจิตอลบอลเลตตอนนี้หยุดหยุดก่อนมันเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญต้องให้วัฐบาลใหม่มาเป็นคนจัดการไงคุณผู้ชมต้องให้รัฐบาลใหม่มาเป็นคนจัดการเพราะนั้น ลูกผีลูกคนครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตคือตอนนี้ถ้าใครออกมาบอกว่าเฮ้ยต้องเดินต้าต่ออยู่แล้วอย่าไปฟังข่าวอย่างนั้นฟังข่าวอย่างนี้นี่แหละข่าวจริงก็มันต้องหยุดแล้วไงครับส่วนจะมีขึ้นมาใหม่หรือเปล่าขึ้นอยู่กับคอรมอชุดใหม่ไงรัฐบาลชุดใหม่แล้วยังไม่ทันข้ามวันนะครับมีกระแสข่าวออกมาว่าอยากจะถอย มีกระแสข่าวออกมาว่าอยากจะถอยเพราะเศรษฐกิจไม่ดีอืมเป็นยังไงนี่คือสถานการณ์ล่าสุดและเนี่ยข่าวจริงเลยนะครับเนี่ยเนี่ยผมผมไม่ได้วิเคราะห์อเองนะผมก็รับลําดับข่าวสารเหตุการณ์ไหมกับคุณผู้ชมได้รับทราบจริงๆเช้าวันนี้มีพักประชาชนเขาแถลงด้วยนะเนี่ยผมให้ดูนะ<อ>คุณเทงเ่ยคุณเทง จากพรกประชาชนก็ถแถลงที่สภานะคือเขาประกาศจุดยืนเมั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเ,เขาแถลงเขา,เาประกาศจุดยืนนี่ไงพรคประชาชนก็มานะครับพรคประชาชนบอกว่าไม่เห็นด้วยที่สารรัฐมนูนิิ่ัยให้คุณเศรษฐาพ้นนายกเรื่องจริยธรรมควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ศาลองค์กรอ,อิสระผูกขาดตีความ เหตุการณ์วันนี้เป็นสัญญาณทุกฝ่ายต้องเร่งแก้รัฐนูนทบทวนอำนาจของสารรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระและองค์กรอิสระเห็นไหมชัดเจนไหมดิจิตอล,ลเบล็ตก็ตอนนี้ทางใครทางมันไปก่อนนะครับทางใครทางมันไปก่อนรอเขาตั้งรัฐบาลเสร็จค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะไปต่อหรือพอแล้วยากเย็นแสนเขีนเหลือเกินนะ นะครับส่วนคนดิเดตน้ำตรียณขนาดนี้อยือนยันทวนอีกรอบน,นะครับจะเป็นของเพื่อไทยไม่ไปภูมิใจไทยแน่นอนเพราะคุณอนุทินถแถลงแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณอนุทินถแถลงชัดเจนสสมายืนกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมหนุนยกมือโหวตให้กับคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยส่วนพรรคเพื่อไทยจะเอาคุณชยัยเกษมหรือว่าอุ้งอิงมันก็จบกันตั้งแต่ที่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อช่วงหัวค่ำวันนี้แล้วหรือไม่ ส่วนที่สสพักเพื่อไทยจํานวนหนึ่งนะพยายามจะเชียร์พยายามจะเชียร์อุงอิงเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะฟังไหมลนะ่ะหรือเป็นการเชียร์เพื่อที่จะเรียกร้องอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะอํานาจในการโหวตมันอยู่ในมือสสไงจะโหวตทั้งทีจะไม่ขออะไรเลยเหรอผู้ชมนะจะโหวตทั้งทีจะไม่ขออะไรเลยเหรอ ข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีปากมีเสียงบ้างไม่ใช่ว่าโอ้โหก็หส่งอะไรมาก็ตามนั้นแหละครับเหมือนกับเป็นโรบอทอะมันจะเป็น AI อ่ะนะเขาเขาเคาะชื่อใครมาก็ครับครับครับอย่างเดียวโอ้โมันต้องมีบ้างหรือเปล่ามันก็ต้องมีเออเออเอเพื่อจะขออะไรไงเพื่อจะได้อะไรขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมติดตามผมอยู่กับ ข่าวการเมืองมาจะ20ปีนะครับอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับคุณผู้ชม,มหลายท่านนะครับแต่ก็อยู่วงการอยู่ทําข่าวอ่ะทาข่าวการเมืองมานะจะ20ปีอยู่แล้วคุณผู้ชมครับชัดเจนไหมเอมอ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนบ่ายนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายตอนบ่ายอาย,อายการจะถแถลงนะครับเรื่องข่าวของคุณชัยกเกษมนะเป็นไงคุณผู้ชมนี่ข่าวล่า,าสุดเลยนะอันนี้ล่า,าสุดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ย คุณชัยกเกษมเนี่ยเริ่มถูกตรวจสอบคุณสมบัติบ้างละเริ่มถูกตรวจสอบคือใครจะมาเป็นนายกอ่ะไม่รอดหรอกยังไงก็ต้องถูกจับตามองวิพากษ์วิจารณ์ขุดประวัติเป็นว่าเล่นตอนนี้คุณชัยกเกษมกำลังโดนขุดละปรากฏว่าล่าสุดนักข่าวแจ้งหมายเข้ามานะครับว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายไอจการจะแถลงเกี่ยวกับประวัติการทำงานในอดีตของคุณชัยกเกษมเป็นไง เร็วทันใจไหมผมบอกแล้วความพร้อมเพรียงเนี่ยมันค่อนข้างปึบปรับปบ,ปบเวลาความพร้อมคือคุณผู้ชมสารรัฐมนูญเนี่ยตัดตัดสินคุณเศรษฐาวันเนี้แล้วนัดประชุมสภากันวันศุกร์อ่ะถ้าไม่เป๊ะนะครับทําไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าศูนย์รวมอํานาจไม่เป๊ะทาไม่ได้หรอกครับถ้าไม่ผนึกกันแน่นเนี่ยทาไม่ได้หรอกครับทําไม่ได้หรอกครับ จริงๆถ้าเขาทําได้นะเขาประชุมวันนี้แล้วครับแต่มันเวอร์ไปมันเวอไปเพราะว่ากว่าจะคุยกันเสร็จก็ขําแล้วใช่ไหมฮะแล้วจะมาบอกว่าริประธานสภานัดเลือกนายกวันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเลยโอ้โหมันบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนอะไรอย่างเงี้ยมีธุรปะปะปังแค่เออแค่อะไรอ่ะแค่นัดล่วงหน้าสองวันเนี่ยประชุมวันศุก ก่อนที่จะหยุดเสาว์อทิตยเนี่ยสุดยอดนะครับสุดยอดเช้าวันนี้ประชุมมันพุปป่งพักพุปป่งพักเลยเนี่ยตอนบ่ายอายการจะถแถลงเนะี่ยจะถแถลงทำไมละ่ะก็ถแถลงก็คือถแถลงก็คืออาเดี๋ยวรอฟังแล้วกันผมว่าน่าจะถแถลงออกแนวแบบว่ายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับคุณชายกเกษมเกี่ยวกับประวัติการทำงานในอดีตอ่า ยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับคุณชัยเกษมเกี่ยวกับประวัติการทำงานในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมมันพึกพับแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปวินิจฉัยกันดูนะวินิจฉัยกันดูถ้าชื่นชอบการนำเสนอข่าวสไตล์ยุคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้นะส่วนใครเป็นนายกตัวจริงเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะดูออกนะใครเป็นผู้มีบารมีตัวจริงเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะดูออกนะ นะครับมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะประเทศไทยอ่ะเพราะไม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็น่าจะดูออกก็น่าจะดูออกว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงนะวันนี้พิธีกรรมเขาสรุปกันเมื่อวานนี้เห็นไหมคุณผู้ชมก็มองคล้ายๆกันนะครับอาช่วงท้ายของรายการหากคุณผู้ชมชื่นชอบยุคคนสื่อแบบยุคนทีมข่าวยุคนมีภาพข่าวมีข้อมูลข่าวมีคลิปผมมีทีมข่าวนะครับ ลงพื้นที่ไปทําข้อมูลลงพื้นที่ไปเกาะติดแล้วก็จะได้รีบเอามานําเสนอตามสไตล์คนข่าวของแท้นะตามสไตล์คนข่าวของแท้